แพ้แค่เสียงในหัวใจ Can't stop Can't stop ทำไง ฉันหลุดลอยไปแสนไกล ต้องห้ามไหมแพ้แค่เสียงในหัวใจ Baby please stop me ใกล้เข้ามาเข้ามาในใจต้านทานเท่าไรต้านทานไม่ได้อีกแล้ว เวลาที่เวลาเพลอมองตา เวลาเธอเดินนำฉันเคลิ้มมองตามเพลอไปพอดีฉันทำไงดีหยุดใจเอาไว้ใครห้ามฉันหน่อย
เสียงในสมองกันเตือนให้ฉันระวังแต่เตือนเท่าไรในใจก็พูดไม่ยอมฟังไม่มีเหตุผลอะไรอีกแล้วจะเป็นยังไงช่างมัน
ยิ่งรู้ไม่ควรที่จะเสี่ยงความรักต้องซ่อนไว้
แค่เสียงในใจของฉันดวงตาคุณนั้นรอยยิ้มเธอนั้นใครมันจะห้ามที่ไว้
ยิ่งรู้สักวันมันอาจจบต้องเตรียมใจไว้ก่อ
Okay,
น
but can't stop.
แพ้แค่เสียงในหัวใจ Can't stop Can't stop ทำไงฉันหลุดลอยไปแสนไกล ต้องห้ามไว้แพ้แค่เสียงในหัวใจ Baby please stop me ใกล้เข้ามาเข้ามาในใจต้านทานเท่าไรต้านทานไม่ได้อีกแล้ว
เจสซี่นะคะ ฉันจะไม่รักฉันจะไม่มองฉันจะไม่เพ้อ Can't love you เสียงในหัวของฉันจะห้ามไม่รักเธอให้ดูยิ้มอีกจ้องอีกเสียงสดใสน่ารักอีกฮึบระฮึบเอาไว้อย่ายอมให้ใจหวั่นไหว
ยิ่งรู้ไม่ควรที่จะเสี่ยงความรักต้องซ่อนไว้
แค่เสียงในใจของฉันตั้งแต่คืนนั้นรอยยิ้มเธอนั้นใครมันจะห้ามที่ไว้
ยิ่งรู้สักวันมันอาจจบต้องเตรียมใจไว้ก่อ
Okay,
น
but can't stop.
แพ้แค่เสียงในหัวใจ Can't stop Can't stop ทำไงฉันหลุดลอยไปแสนไกล ต้องห้ามไว้แพ้แค่เสียงในหัวใจ Baby please stop me ใกล้เข้ามาเข้ามาในใจต้านทานเท่าไรต้านทานไม่ได้อีกแล้วแพ้แค่เสียงในหัวใจ Can't stop ทำไงฉันหลุดลอยไปแสนไกล ต้องห้ามไว้แพ้แค่เสียงในหัวใจ Baby please stop me ใกล้เข้ามาเข้ามาในใจต้านทานเท่าไรต้านทาน ไม่ได้อีกแล้ว
ฉันจะไม่รักฉันจะไม่มองฉันจะไม่เผลอ Can't love you เสียงในหัวของฉันจะห้ามไม่รักเธอให้ดู ยิ้มอีกจ้องอีกเสียงสดใสน่ารักอีกฮึบระฮึบเอาไว้อย่ายอมให้ใจหวั่นไหว
หัวใจ
ยิ้มอีกจ้องอีกเสียงสดใสน่ารักอีก
ต้านทานเท่าไรต้านทานไม่ได้อีกแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับถุงแป้งและเจสซี่จากซีรีส์ Heart Code สืบลับจับใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลงก่อนลงก่อน
อนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเพิ่มมาอีกนิดได้ไหมคะ
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน ถุงแป้งภัทรวดีเหล่าสานะคะ
สวัสดีค่ะ เจสซี่นัสยาพรหมมาศนะคะ พวกเราสองคนก็มาจากซีรีส์เรื่อง Heart Code สืบลับจับใจค่ะ ก็เป็น Girl Love เรื่องแรกของทาง MONO Original นะคะ
ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวไหนคะพี่ถุงแป้ง
ก็จะเป็นแนว action romance นะคะ ก็จะมีบูบูด้วย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่นั้น มันมีมากกว่านั้นเยอะ มีหลายรสชาติมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองรับชมกันนะคะ
ค่ะ แล้วก็โชว์เมื่อสักครู่นะคะ ที่พวกเราได้โชว์ไปเนี่ยก็คือเป็นเพลงประกอบซีรีส์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
มีชื่อเพลงว่าเสียงในหัวใจนะคะ
เสียงหัวใจ เสียงหัวใจค่ะ
เสียงหัวใจค่ะ ซึ่งเราเล่นที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากฟังแบบเต็มๆนะคะ ก็ไปฟังได้ในวันที่ 9 มกราคมนะคะ
ใช่ค่ะ ก็โอเค ขอฝากซีรีส์ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะ stream เร็วนี้แล้วนะคะ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ก่อนวาเลนไทน์นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
stream ที่ Monomax เนาะ
Monomax
ค่ะ ก็แล้วก็พวกเราสองคนนะคะ อยากจะเป็นตัวแทน Happy New Year ทุกๆ คนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ก็ไหนๆก็ขออนุญาต Happy New Year พร้อมกันหนึ่งรูปได้ไหมคะ
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ เอามาตรงนี้กันดีกว่า
เดี๋ยวจะเซลฟี่นะคะ
<laughs> ประมาณนี้ดีไหมคะ ตรงนี้ได้ไหมคะ โอเค อ่ะย่อเดี๋ยว
ยิ้มยิ้มสวย ๆ เลยนะคะ
<laughs> ขอมือทุกคนด้วยนะคะ
นับพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
สองสาม
Happy New Year
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค โอ้ อ่ะวิดีโอ
วิดีโอ ขอวิดีโอด้วยนะคะทุกคน
ขอ Happy New Year อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาหนึ่งสองสาม Happy New Year โอเคขอบคุณค่ะ
Happy New Year ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันที่ Monomax วันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้นะคะทุกคน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย